ทีนี้เราจะมาดูเรื่องการหารเศษส่วนนะครับ การหาร การหารเศษส่วน อืม มาดูความหมายของการหารกันก่อน ถ้าเกิดเราหารด้วยตัวเลขเต็มนะครับ เริ่มจากตัวเลขเต็มก่อน ถ้าเราเอา เอ่อ สิบ หาร สอง ความหมาย คำตอบก็คือห้าเนาะ แต่ความหมายคืออะไร ก็คือหมายถึงว่าเราจะแบ่ง แบ่งไอเรามีก้อนหนึ่งเนาะ เรียกว่าก้อนข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ แต่ผมจะสมมุติว่าอันเนี้ยเท่ากับสิบ สิบกิโล เป็นก้อนข้าวเหนียวก้อนที่หนักมาก แล้วเราจะแบ่ง หารสอง หารสองเนี่ยหมายถึงอะไร หารสองเนี่ยแปลว่าแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ก็คืออันนี้เนี่ย เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ก็จะดูเป็นอย่างนี้เนาะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง แล้วส่วนที่เราแบ่งออกมาเนี่ยจะมีน้ำหนักเท่ากับเท่าไหร่ กี่กิโลกรัม คำตอบก็คือห้ากิโลกรัมนั่นเอง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยข้าวเหนียวเราเนี่ย มีสิบกิโลกรัมเนาะ มีสิบกิโลกรัม ฟึบ เนี่ยสิบกิโลกรัม แล้วเราแบ่งออกเป็นสองส่วน ฟึบ สองส่วนเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็ต้องมี ห้ากิโลกรัม ส่วนหนึ่งก็จะมีห้ากิโลกรัม อีกส่วนหนึ่งก็มีห้ากิโลกรัม อันนี้ก็คือความหมายของการหารนั่นเอง ก็คือแบ่งเป็นส่วนเท่าๆกัน อืม หรือถ้าเกิดเราเอา อีกทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราเอาข้าวเหนียวก้อนเดิมเนี่ยสิบเนี่ย ข้าวเหนียวสิบโลเนี่ย โห มันหนักมากเลยนะครับ เหมือนกระสอบ เหมือนกระสอบข้าวเหนียวมากกว่า กระสอบข้าวเหนียวสิบโลเนี่ย ทีนี้เราแบ่งเป็นห้าส่วน เท่าๆกัน ก็คือหารห้านะครับ สิบหารห้าก็ได้เท่ากับสอง โอเค ตัวอย่างนี้หมายถึงอะไร ก็หมายถึงเรามีสิบโลนี่เนาะ สิบ กิโลกรัม เค จี แล้วเราก็แบ่งออกเป็นห้าส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ละส่วนก็เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ หนึ่ง สอง ง สาม สี่ ห้า แต่ละส่วนจะมีน้ำหนักกี่โล ก็คือจากจากที่เราคำนวณมาตรงเนี้ยแต่ละส่วนก็จะมีน้ำหนัก สองกิโล สองกิโล สอง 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 แล้วเราก็เห็นได้ว่าเราสองมาบวกกันสองบวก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 สอง ห้าครั้งเนี่ยก็จะได้สิบ สิบโลพอดี เศษส่วนกับการหารเนี่ยก็เหมือนกัน เดี๋ยวลองตัวอย่างนะครับ โอเค เรามี ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่เรานะครับ แล้วเราก็สามารถแบ่ง แบ่งสองก็ได้นะโอ้โห เส้นใหญ่มาก เราจะแบ่งครึ่งก็ได้นะครับ หรือเราจะแบ่ง หรือเราจะแบ่งสี่ก็ได้ ครึ่งชิ้นก็จะดูเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือครึ่งชิ้น ส่วน โอเค ถ้าแบ่งครึ่งก็จะดูเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค ถ้าแบ่งสี่ก็จะดูเป็นอย่างนี้ กลายเป็นสี่ส่วน ถ้าแบ่งครึ่งก็มีสองส่วน อ่า ครับ อันนี้คือเราเรียกว่าครึ่งเนาะ ส่วนอันนี้ อันนี้ชิ้นหนึ่งเนี่ยเรียกว่าหนึ่งส่วนสี่ อันนี้ชิ้นหนึ่งเรียก เรียกว่าหนึ่งส่วนสอง โอเค สมมุติว่าเราเอาครึ่ง มาหารสอง ถ้าดูจากความหมายเรื่องการหารนี่นะครับ ก็คือ เรามีเริ่มต้นด้วยครึ่งชิ้นเนาะ แล้วเราจะหารสองก็คือเราจะแบ่งครึ่งชิ้นเนี่ย ให้เป็น แบ่งเป็นสอง สองส่วน เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นพอเราแบ่งเป็นสองส่วนเท่ากัน แต่ละส่วนก็จะขนาดเท่านี้ ซึ่ง จากภาพเนี่ยเราเห็นได้เลยว่า เออ ครึ่ง ถ้าเราเอาครึ่งชิ้นเนี่ย เราเราแบ่งเป็นสองส่วนเนี่ย แต่ละส่วนก็จะมีค่าเท่ากับ เท่ากับเนี่ยก้อนนี้เนาะก้อนที่เราแบ่งมาได้เนี่ยก้อนนี้เนี่ยก็คือเท่ากับ ก้อนนี้ เพราะว่าสองอันนี้สองอันรวมกันจะได้ครึ่งหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก จากครึ่งเนี่ย เมื่อเราหารสองเนี่ยเราจะได้ออกมาเป็น หนึ่งส่วนสี่ ครึ่งหารสองคำตอบก็จะเป็น หนึ่งส่วนสี่ อันนี้คือดูโดยภาพนะครับ แต่ถ้าเราจะคำนวณจริงๆเราจะทำยังไง ครึ่ง หารสอง โอเคอันนี้เดี๋ยว คราวนี้จะทำโจทย์ให้ดูเลยนะครับ อันนี้เราแยกแยกฝั่งก่อน โอเค ครึ่ง หารสอง ผมเขียนใหม่ดีกว่า ครึ่ง หารสอง อันนี้เนี่ยก็จะเท่ากับเปรียบเสมือน ครึ่ง หาร สองส่วนหนึ่ง เทคนิคในการหารเนี่ย สิ่งที่เราจะทำเนี่ยก็คือ หารสองส่วนหนึ่งเนี่ย มีค่าเท่ากับคูณหนึ่งส่วนสอง โอเคอันนี้ผมทำกรอบแดง อันนี้เป็นก็ เป็นกฎที่เราต้องจำไว้ว่าการคูณกับการหารเนี่ยมันคือกลับกันเนาะ และ คูณกับหารเนี่ยมันเป็นสองอย่างที่ เอ่อ เป็นสิ่งตรงกันข้ามกันพูดง่ายๆการคูณกับการหารเนี่ยตรงกันข้ามกันเพราะฉะนั้นหาร สองส่วนหนึ่งเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ คูณ ครึ่ง ผมเขียนเป็นลูกศรอย่างนี้ดีกว่าเป็นลูกศรไปกลับ หารหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่ากับ คูณครึ่ง หรือ เอาตัวเลขอะไรก็ได้ครับหารสามส่วนสี่ มีค่าเท่ากับ คูณ สี่ ส่วนสาม ก็คือเราสลับเลขบนกับเลขล่างกันแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณหรือเปลี่ยนเครื่องหมายคูณเป็นหารเพราะว่าอะไรถึงเราทำอย่างนี้เพราะว่าการคูณกับหารเนี่ย คือตรงกันข้ามกันคูณก็คือทำซ้ำกี่รอบ ทำซ้ำบวกเพิ่มไปเรื่อยๆส่วนหารเนี่ยก็คือเราจะแบ่งออกเป็นกี่ส่วน ซึ่งสองอันนี้คือ สิ่งตรงกันข้ามกัน ก็สามารถไปดูและพิสูจน์กันเองได้ แต่พูดง่ายๆก็คือเราจะใช้เราจะใช้ผลตรงนี้นะครับเราจะใช้ผลตรงเนี้ย จะใช้ผลตรงนี้มาช่วยคำนวณ เนี่ย เราจะแปลง อันนี้ครึ่งหาร ครึ่งหารสองส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นครึ่ง คูณหนึ่งส่วนสอง ก็จะทำให้ทั้งหมดเนี่ยเท่ากับข้างบนก็เป็นหนึ่งคูณหนึ่งข้างล่างก็เป็นสองคูณสองเนาะ ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ ตามที่ ตามที่เราได้ คาดการไว้ว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย หารสองเนี่ยจะต้องได้หนึ่งส่วนสี่ เนาะ ที่เราเคยพิสูจน์กันตรงนี้ไป ด้วยภาพทีนี้เราก็ทำด้วยคณิตศาสตร์แล้ว ครึ่งหารสองก็คือครึ่งหนึ่งส่วนสองหารสองส่วนหนึ่งแล้วเราก็สลับหารเป็นคูณตึ๊ดๆคำนวณออกมาก็ได้คำตอบ ซึ่งก็ตรงกัน ความหมายของการหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลขเศษส่วนหรือเลขจำนวนเต็มเนี่ยก็คือความหมายเดียวกัน เดี๋ยวเราลองทำตัวอย่างอีกสักนิดหนึ่งดีกว่า ผมลากอันนี้ตามเรามาด้วย โอเค สาม ส่วนสี่ หารกับ สอง ส่วนห้า อันนี้เราฝึกคำนวณนะครับก็จะเท่ากับสามส่วนสี่ คูณ ห้า ส่วนสอง ก็จะเท่ากับ สามคูณห้าหารสี่คูณสอง ซึ่งก็จะเท่ากับสิบห้า หาร แปดนั่นเอง อืม อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวลองมาทำนี่ดู เออสามหารสองหารห้าเนี่ยเขียนได้อีกวิธีหนึ่งก็คือเขียนวิธีนี้ได้ สามหารสี่ หารด้วย จำไว้นะครับเครื่องหมายเศษส่วนนี้ก็คือเครื่องหมายหารเหมือนกันหารด้วยสอง หารห้า สามารถเขียนได้อย่างนี้อันนี้เราต้องเขียนวงเล็บด้วยว่าจริงๆคือต้องทำสามส่วนสี่ก่อน แล้วก็ค่อยมาหารด้วยสองส่วนห้า เพราะฉะนั้นในฟอร์มนี้เนี่ยก็เขียนเขียนกลับมาได้เหมือนกันว่า เท่ากับ อย่างนี้เนาะ แล้วเราก็จะได้คำตอบ สิบห้าส่วนแปดเหมือนเดิม อันนี้ผมแค่อยากโชว์ว่าการเขียนหารอย่างนี้เนี่ย มีค่าเท่ากับการเขียนหารอย่างนี้ สองอันนี้คือเหมือนกัน แค่เขียนกันคนละรูปแบบเฉยๆ นอกนอกจากนี้มาเสริมตรงนี้อีกนิดนึง อ่าเออเสริมตรงนี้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  โอเค เรามาดูหนึ่งหน่อยนะครับ เรามีข้าวเหนียวหนึ่งก้อนนะครับ แล้วเราจะแบ่ง หนึ่งก้อนเนาะ เราเรียกอันนี้เป็นจำนวนหนึ่งก้อนนะครับ แล้วเราจะแบ่งหนึ่งก้อนเนี่ยเป็นสองส่วนเนาะ เราต้องการแบ่งหนึ่งก้อนเนี่ยออกมาเป็นสองส่วน สองส่วนเท่าๆกันเนาะ ตามตัวอย่างที่เคยทำไป ก็แบ่งออกมาเป็นสองส่วนเท่าๆกัน แต่ละส่วนเนี่ยเราเรียกว่าครึ่งก้อนนะครับ นี่คือเราเคยตามความหมายของเศษส่วนที่เรา เอ่อได้เรียน ได้ทำกันมา แบ่งหารสองเนี่ย ก็จะได้เป็นชิ้นละครึ่ง หรือแบ่งสอง แบ่งสองก็คือหารสอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือ เราเอาหนึ่งเนี่ย มาหารสองนะครับ ซึ่งหนึ่งหารสองเนี่ยผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าเขียนหารเนี่ยจะเขียนหารด้วยตัวหารอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเขียนหารด้วยตัวหาร อันนี้ก็ได้ เนาะนี่ก็คือหาร ส่วนเครื่องหมายนี้ก็คือหารเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะเขียนหนึ่งส่วนสองอย่างนี้เนาะ เราก็ เขียนหนึ่งส่วน เขียนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหารสองอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งส่วนสองเนี่ย จริงๆแล้วหนึ่งส่วนสองเนี่ยก็มันคือแค่ หนึ่งหารสองนั่นเอง สิ่งที่จะแสดงให้เห็นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเศษส่วนกับการหารเลขเนี่ยคือเรื่องเดียวกัน แล้วการเศษส่วนเนี่ยบอกเราเรื่องสัดส่วน ก็หมายถึงว่าการหารเนี่ยก็บอกเราเรื่องสัดส่วนเช่นกัน แต่การ ครับ ก็คือการเศษส่วนกับหารเนี่ย เออ เรื่องเดียวกันมากๆเลย สามารถเขียนและสื่อสารในนัยยะที่ต่างกันได้นิดนึง ถ้าเราเอาหนึ่งก้อนมาหารสี่ หนึ่งก้อนมาหารสี่นะครับ หารสี่ก็เป็นอย่างนี้เนาะ หารให้เป็นสี่ก้อนเท่าๆกัน หารสี่ก็คือแบ่งเป็นสี่ สอง สาม สี่ หารสี่เนาะ เราก็จะได้ อย่างที่เราเคยทำ ก้อนละหนึ่งส่วนสี่ ก้อนหนึ่งพวกนี้ก็จะมีค่า หนึ่งส่วนสี่ เราก็เรียกได้ว่า หนึ่ง หารสี่ เนาะหรือก็เรียกก็เท่ากับหนึ่ง ส่วนสี่นี่เอง โอเค อันนี้ก็เชื่อมโยงให้ นักเรียนทุกคนได้เห็นกันว่าการคูณกับการหาร กับเศษส่วนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันแน่นแฟ้งมาก จริงๆเศษส่วนเนี่ยก็เหมือนตัวเลข ก็คือเศษส่วนก็คือตัวเลขที่ไม่เต็มจำนวนซึ่งเรา สามารถเขียนเลขที่ไม่เต็มจำนวนเนี่ยในรูปแบบของ การหารระหว่างการหารกันระหว่างสองตัวเลข ครับจริงๆเศษส่วนก็คือการหารนั่นเอง โอเค ครับ หวังว่าเอ่อทั้งหมดนี้จะประติดประต่อภาพเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน ให้ได้ภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ